อะ
ซื้อหนมมาให้ลูกคุณ
เหลือกี่บาทหมด
เสียงใครลูกนิด
300 กว่าบาท
แกไม่มีทางออกจากที่นี่ได้หรอกเพราะแกต้องตายอยู่ในเมืองแห่งนี้ เฮ้ยเหมือนเป็นเสียงสาปแช่งของใครสักคนนึงอะฉันว่าเรารีบเก็บกุญแจแล้วไปเปิดบ้านนั้นก็เถอะมา
และ
จุ๊บแจงไป
Come on come on
โอ้ยแต่เอาตรงๆนะฉันคิดว่าเราน่าจะเอา pickaxe เนี่ยจามประตูได้เลยนะเนี่ยนายว่าไหม
นั่นน่ะดิแล้วกุญแจเปิดเป็นเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่จริงจริง
นั่นน่ะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว้าย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรแดง
มีใครไม่รู้เดินผ่านฉันไปฉันไม่ได้ตาฝาดนะชุดสีขาวอะ
สล็อตเมื่อกี้เรียกเดินเหรอ
ลอยเหรอ
มันเหมือนลอยนะ
เวฟนะ
ฉันว่าเขาน่าจะสไลด์ไปช่วงก่อนหน้านั้นเซิร์ฟสเก็ตมันก็ค่อนข้างดังด้วยเขาอาจจะไถไปก็ได้
อ๋อ
ไม่น่ามาเล่นแถวนี้นะเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
เออพื้นมันไม่ค่อยเรียบนะ
จุ๊บแจงไขเลย
มามามาเดี๋ยวฉันไขประตูให้
ฮึบ
มาเข้าไปเลย
โอ้ย ฉันรู้สึกบ้านหลังนี้การตกแต่งของเขาดูโบราณโบราณ ในการที่เราจะเอากุญแจมาได้ฉันคิดว่ามันจะต้องมีพวกอะไรสักไปทั่วๆแล้วเนี่ยเรายังไม่เจอรั้วสักอันเลยอะ หรือว่าเอ้ย สี
นี่หรือเปล่า
สีนี้กับกุญแจนี้อันเดียวกันเลย
นี่อ่ะ โอ้
โอ้
มาสายไขเลยเนี่ย
พูดถึงรั้วก็มา
ฮึบ
เอ็ด
ขอบคุณ
อุ้ยเสียงมันดูโหยหวนอยู่นะ
มีอะไรหรือเปล่าในนั้นอะ
ไม่มีอ่ะมีบันไดอย่างเดียวเอง ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆเราก็น่าจะเจอกับนี่ไง Saint Lisa Hospital
ว้าว
โอ้โรงพยาบาล
ด้านในเนี่ยมีแผนกฉุกเฉินแล้วก็มีที่รับส่งคนไข้อยู่ตรงนี้ด้วย
ไปเถอะเราต้องไปช่วยลูก
ทุกคนพูดคำว่าลูกพร้อมกัน ลูก ฉันว่ามันไม่ใช่เกมสยองขวัญแล้วมันคือเกมฮา
ลูกวิ่งหนีอ่ะผมบอกเลย
เฮ้ย
แดง
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเราเดินเข้ามาไฟมันก็กระพริบกระพริบอ่ะ
ไม่ไฟมันเสียหรือเปล่าโรงพยาบาลมันน่าจะเก่าแล้วอะ
โอเคคงเป็นอย่างนั้นละมั้ง
อะไรก็ได้
เยี่ยมฉันเข้ามาได้แล้ว โรงพยาบาลนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนอยู่แต่เขาก็ยังต้องการ ID card อยู่นะเนี่ย ฉันจะลองไปสำรวจด้านข้างนี้ดูแล้วกันนะเอ้ย นี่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 ห้องพยาบาลเขาได้
เขาได้เหรอ
เนี่ยห้องคนป่วยเขาได้อยู่
เอาด้วยเอาด้วย ป่วยนะ
ลองดูสิต้องการ ID card เพื่อที่จะเข้าไปพวกนายลองเปิดประตูทุกอันดูมีห้องไหนพอที่จะเข้าได้บ้างอะ
เดี๋ยวลองเปิดคนละบานคนละบาน
เอาไม่ได้เลย
กลัวเอ้ย
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องจุ๊บแจงเข้าได้ห้องจุ๊บแจงเข้าได้ห้องนี้มีหน้ากากอนามัยหลายสีด้วยขาย พี่ไม้เปิดอีกอันหนึ่งได้ด้วยอ่ะ ไม่แน่นะ สีเนี่ย มันอาจจะเป็นรหัสลับก็ได้
เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมีรูปอันนี้เหมือนกันแต่มันเรียงไม่เหมือนกัน
โอ้
เฮ้ย
โอ้จริงเหรอทุกคนตรงนี้มีไม้อะไรมากั้นทางไม่รู้อะ
อย่างกับตู้ทะลุ
ฉันว่าข้างหน้าตรงนั้นต้องเป็นแผนกสำหรับเผาศพแน่เลย
ฮะ
อุ้ย
สำรวจได้นะ
เราเอียงเข้าไม่ได้หรอแป๊บนึงนะเซมพยายามก่อน
โอ้ย ฮะ
ฮะ
ต้นไม้หายไปแล้ว
เฮ้ย เราสามารถดันเข้าไปได้
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ my god นี่ไงซอกเล็กๆเอ๊ะ เอ๊ะ
เอาแมวเข้าไปนั่นเอง
พี่ไว้ ข้างในนั้นมีอะไรไหม
โล่งมากเลย
แต่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งสำหรับการเข้าไปยังโซนของ เจ้าหน้าที่นะอันนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำของเจ้าหน้าที่อ่ะ
ห้องน้ำผู้ชายอ่ะ
เราเข้าห้องน้ำหญิงได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ถ้านายอยากเข้า
เราเข้ามาแล้ว
ข้างในนี้ไม่มีอะไรเลย ลองสำรวจดู ID card น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ใครจะลืม ID card ไว้ในส้วม
ตู้เปิดเร็วจังนะ
ไม่รู้แฮะเฮ้ยตรงนี้มีกล่องเก็บอุปกรณ์ด้วย
เฮ้ยเนี่ยเจออะไรไม่รู้ข้างในน่ะ pick lock เหรอ pickaxe เหรอ
เฮ้ย lockpick
เฮ้ยเปิดประตู
อ๋อที่สะดอกกลอน
ฉันได้มาแล้ว อันนี้ฉันคิดว่างัดได้นะ
นายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหัว
ไม่ มันไม่น่าจะงัดตรงเนี้ยสล็อตฉันคิดว่าน่าจะเป็นประตูใหญ่ที่มันมีโซ่คล้องอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
เออ เป็นไงพี่ไม้ พี่โม
เราขายห้องนี้ได้
เปิดเลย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 
นายเข้าไปเลยเราไม่กล้าเข้า
อุ้ย ห้องนี้เหมือนเป็นห้องตรวจเด็กนะ มีคล้ายๆกับเป็นเก๊ะด้วยอ่ะฉันจะลองเปิดดูแล้วกัน <gasps> โอ้ my god
เซฟ
เป็นตู้เซฟ
งัดได้ไหม
ด้านในตู้เซฟ เราต้องใส่รหัสอ่ะซึ่งรหัสพวกนี้เป็นตัวเลขทั้งหมด3ตัว เป็นไงบ้างพวกนายเจอยัง
เราเจอรหัสแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
675
ประตูไม่ได้ปิดใส่พิกิตเลย
675เหรอ
อ่ะแล้วมันให้ดูรหัสแป๊บเดียวเองเหรอ
ใช่
มันล็อกไปแล้วอ่ะ
ใช้ได้ทุกคน
โอเค
เร็ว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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฉันได้คีย์การ์ดมาแล้ว
นายตืดเลย
ไปตื่นที่นอน
เย้ เฮ้ย
เดี๋ยวไหนไม่อยากมุด
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนขวางทางฉันอะ
ใครอะ
ไม่รู้มันปิดทางให้ฉันออกไปอะไอ้บ้าเอ้ย
เรามากันแค่นี้นะ
อ้าว
พวกนายรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันเอาคีย์การ์ดไปให้
ถ้าเราเปิดประตูไม่ได้นะถึงยัง
ฉันกำลังเลื้อยเป็นจังหวะอยู่
แปะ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 โอ้ย เฮ้ย
ไม่กี้เห็นไหม
ฮิสมะฮิสมะมา
พี่สมัครข้ามเกมมาตรงนี้เลย
อยู่มันก็วาร์ปมา
โอ้
อุ้ย ฉันว่าโรงพยาบาลนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วเรารีบเอาลูกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ นี่มันเป็นโรงพยาบาลผีสิงชัดๆอ่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ไอ้ตรงทางตรงนี้มันกั้นขวางไม่ให้ฉันออกมา
อ๋ ออกมาเถอะออกมาเถอะออกมาเถอะ
ไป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 
แล้วเรามาตื้อประตูนี้ไหม
โอเค
ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
มาเลย
เปิดโลดเปิดโลด
อึ๊บ โอเค
โอ้โหเสียงมันน่ากลัวจังเลยว่ะ
เสียว่าชิง
เฮ้ย
ไหนเจอยี่จะมาแล้วเปล่า
โอ้โห ดีไงเจอแล้วด้านหน้าตัวนี้เขียนว่าเจนนี่ ลูกของเราชื่ออะไรอะ
ชื่อเมย์หรือเปล่า
ปีเตอร์กับเมย์
ปีเตอร์กับเมย์โอเค อันนี้คือ เวอร์นอน แล้วก็ มาร์ค มีลูกใครชื่อมาร์คหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
โอเคไม่มี
งั้นเราเปิดทุกห้องเลยไหม
เออลองเปิดดูไหม
เฮ้ยใครมา
อุ้ยอุ้ย
ไหนอะ
ไป
เราต้องเข้าห้องทุกห้องเราต้องเปิดประตูห้อง
แป้ง
ว่าไง
นี่มันห้องเจนนี่แบ็คพิงค์
โอ้ my god มีอัลบั้มใหม่ด้วย
In your area
เนี่ยเจนนี่แบ็คพิงค์มีโปสเตอร์ด้วยนี่
โอเคโอเค
เฮ้ยเจนนี่แบ็คพิงค์จริงด้วย
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันมาอีกแล้วตุ๊กแกมันมาอีกแล้วพี่ก๊อต ฉันว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันไม่อยากให้พวกเราเข้าไปข้างในแน่นอน
เออ
ต้องมีอะไรที่มันซ่อนอยู่แน่พวกเราต้องแยกย้ายกันออกไปเพื่อที่จะไปหาห้องของลูกชายเราปีเตอร์และเมย์โอเค
โอเค
โอเค
เราจะแยกกันออกไปทางซ้ายแล้วก็ขวา3 2 1ไป
เปิดได้ปะมาเปิดมาได้
จีเซล คารีน่า
เดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โห
แตก
เฮ้ย พี่กิตต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ห้องโมโมมันล็อกอ่ะ
มาแล้วไปมาแล้ว
เฮ้ยปิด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 ต้องปิดปิด
พวกนาย
ว่าไง
จะบอกว่ามีบางห้องที่ต้องใช้กุญแจเปิดด้วย
แกล็อกเหรอล็อกเหรอ
ใช่
โอ้
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นพวกนายน่าจะช่วยฉันเปิดได้เพราะว่าฉันตัดอะไร
เฮ้ย ฉันเจอกุญแจ
ที่ไหนจุ๊บแจง
ห้องจิน
โอเค ดันอีกได้ไหมดันอีกได้ไหม
คนช่วยดันเร็ว
อีกนิดนึง
ดันอยู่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 
เร็ว
พี่ไม้ช่วยมากเลยมั้ง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แล้วกุญแจจุ๊บแจงเก็บมาแล้วเหรอไหนอะขอดูหน่อย
นี่ไงมันเอามาขายห้องเนี้ยแหละ
เดี๋ยวงั้นปีนเลยนะ
โอเคงั้นไปไปเลยไปเลยไปเลย
ปีนแล้วปีนแล้ว
ค่อยๆอืดขึ้นมาพี่กิดดึงหัวฉันขึ้นมาหน่อยโอ้โหฉันเห็นหน้านายฉันสยองขนมาก
มาแล้ว
หัวฉันด้วย
จุ๊บแจงพี่ไม้พี่โม่รีบตามขึ้นมา
โอเค
ฉันดูลาดเราให้แถวนี้มีอะไรไหม
มันดี
อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราเจอฮิฮิซามะข้างล่างตรงนั้นอะ เฮ้ย ตอนนี้มีแสงไฟพริบ
ไปดูไปดูมีทางออกไหมอ่ะ
ที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่รู้แฮะ
ทุกคนเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
ดีนะ
แล้วพี่โม่ไปอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ชะโมยนี่ชะโมยนี่
แจ้งหันมา
มาพี่โม่นำไปนำไปนำไป
มันมีรูลง
โอ้
ไม่ใช่ลูกนะลูกเก่าหรือเปล่า
ที่เดิมหรือเปล่า
โอเค
แบ็คพิงค์
นี่มันน่าจะเป็นห้องของเจ้าหน้าที่นะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 แล้วมันยังไม่ถึงเที่ยงคืนผีน่าจะไม่ค่อยเฮี้ยนเท่าไหร่ เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะ
เฮ้ยเพิ่งไปเพิ่งไป
โดนโฉบกระชากหัวไปสามสี่รอบ
อะไรจะเปิดแล้วเนี่ย
มันมีของให้เก็บเนี่ยอันเนี้ยน่ะ
อย่าพึ่ง ตรงนี้มีที่ตัดเหล็ก
โอ้ถ้าอย่างนั้นเราก็ตัดประตูใหญ่ได้ดิเก็บไว้ทุกคนเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าฮิฮิซามะจะมาอีกหรือเปล่าถ้าพวกเราตายมันจะของหายหมดเลยอะ
เฮ้ย
ตอน
โอเค
ให้ตัดเลยบอ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ตัดแล้วกรึบ
เยี่ยม
เปิดเลย
สุดยอดเปิด อี
ต่อไปต่อ
เอ้ยโอ้โหแล้วมัน slow motion